สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า บ่ว่าสิอยู่เมืองไทยเมืองลาวหรือว่าอยู่ต่างแดนเนาะจ้า วันนี้ติ๋วพาพี่น้องมากินอีกแล้วพี่น้องจ้า ได้เมนูมานำเสนอพี่น้อง เมนู ปีกไก่ผัดพริกเผาใส่ใบกระเทียมป่าพี่น้องจ้า ใส่ใบกระเทียมป่าจ้าพี่น้อง อุ้ย แซ่บอยู่ตัวละ ใส่พริกเผาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเผ็ดๆจ้า เฮ็ดเผ็ดๆ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าพี่น้องจ้า มา มาพี่น้องมา ก่อนอื่นกะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาจ้า มากินข้าวนำกัน มา เบิ่งๆ ใบกระเทียม ข้าวก็นึ่งต่ออยู่จ้ะน่ะ นึ่งน้อยๆ หิวแฮงจ้ะ นึ่งน้อยๆ พอได้กินก่อนพี่น้อง นึ่งต่อไว้หั่น หอมพริกเผาพี่น้องเอ้ย หอมพริกเผา แท้ ปีกไก่ แซ่บ พริกเผา แดงจึ่งจ้ะ สีเขาสุดยอดเลย คนมักกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ เอาสดมากินพร้อมจ้ะ คุย คุย คุยกระเทียม ที่เหลือสิเอาไปคั้นส้มจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากแวะมาเอาเด้อ หม่องแซ่บแฮงกับผงนัวแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ใส่เข้าไปหลายๆ ผมหล่นเดี๋ยวมันก็ป่งใหม่ <laughs> เบิ่งดอกมันจ้ะ ดอกพะติอีก กำลังเป็นสาว หนูกำลังเป็นสาวเลยแม่ กัดกระดูก น้ำกระดูกกระเด็นใส่หน้า ปุ่มกระเทียมสดเข้าไปอีก เป็นอีกเมนูหนึ่งจ้ะ เห็นขาเทวดาดองแดง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตต่างแดน มีหยังกินกินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย แนวใดบ่ได้ซื้อแฮงดีเด้อจ้ะ อีกบ่โดนจ้ะ เห็ดออกบัด แล่นนำเห็ดอย่างเดียวแล้วบัดพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่งานการบ่เฮ็ดแล้วมัน <laughs> หาแล่นเก็บเห็ด มักจั่งซั้นแหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะ หอม หอมพริกเผา หอมกระเทียม มื้อเช้าแล้วพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ว่าสิไปหาเก็บผักเสี้ยน ลูกชายสองคนนอนหลับ บ่ได้ไปซ้ำ เทิงอากาศข้างนอก มันบ่มีแดดแม่จ้ะ มืดครึ้ม อาจจะมื้ออื่นสิลองไปหาเบิ่ง เปรี้ยวดีคัก จากไก่ก็ได้ จะเฮ็ดพิซซ่าลูกชาย เราอยากกินพิซซ่า บ่แม่นเฮ็ดเองเด้พี่น้อง <laughs> ไปซื้ออยู่ร้านมา ซื้อเข้าเตาอบให้ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นดอก ข้าวเหี่ย พริก พริก พริกจ้า พริกจ้า พริก เผ็ดไว้รอแล้ว เอาละพี่น้อง อิ่มแล้ว สิไปแทะหลังบ้านต่อ กินเล่นในบัดที่นี่อิ่มข้าวแล้ว สิไปกินเล่นหลังบ้าน <laughs> แซ่บคักจ้ะ อย่าลืมค่ะ สิให้แซ่บคักๆ อะ ผงนัวใส่เข้าไปได้หลายพี่น้อง <laughs> แซ่บ ผงนัวใส่เยอะๆ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลายเลยล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงจากกระเทียม อิ่มแล้วพี่น้องจ้า อิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวคลิปสิยาวโพดพี่น้อง เดี๋ยวตุ้ยสิไปแทะหลังไมค์ต่อจ้ะ แทะหลังไมค์ต่อพี่น้องจ้ะ เบิดแน่นอนละถาดนี่ <laughs> โอเคพี่น้อง กะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า